เดี่ยวชายอายุ 12 ปี รองชนะเลิศอันดับ 2เอาชนะก่อนดีกว่า รองชนะเลิศโรงเรียนบ้านยันดู นะครับโรงเรียนบ้านยันดู เดี่ยวชายใช่ไหม เดี่ยวชายนะ
เดี๋ยวชายครับเดี๋ยวชาย
3 คนเลยนะ เดี่ยวชายอายุ 12 ปี ขอเชิญท่านครับท่านวศินครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนท่าปานุสรณ์ 1 ชนะเลิศโรงเรียนบ้านย่านดู
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
น้องขึ้นเลย
ทีละคนทีละนั่ง
รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนท่าปานุสรณ์ ครับ ต่อไปเป็นรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนเทศบาลหัวดง เด็กชายชวรัตน์ต้นทอง ชนะเลิศโรงเรียนบ้านย่านดูเด็กชายวชิรศักดิ์สุขศรีทา